ตอนที่สามสิบเก้า คิดจะเอาชนะด้วยไอเทมงั้นเหรอ ไอ้ขี้ขลาดเอ้ย ดึง อะไรนะ นายเริ่มก่อนเองนะ ย่า ธงแห่งนักสู้ได้ถูกใช้งานแล้ว อาณาเขตแห่งนักสู้ได้ถูกเปิดใช้งานแล้ว ผลลัพธ์ทุกอย่างในระยะจะถูกหยุดเอาไว้ชั่วขณะ มาสู้กันแบบแฟร์ๆนะไอ้เวรเอ้ย ธงแห่งนักสู้ หยุดทุกผลลัพธ์ที่อยู่ในระยะไปชั่วขณะ ไอเทมที่ใช้เพียงได้แค่ครั้งเดียว สกิลติดตัวและสกิลใช้งานผลลัพธ์ของพวกมันทั้งหมดจะใช้งานไม่ได้ อืม ข้อเสียของการใช้ไอเทมนี้ค่อนข้างรุนแรงต่อผู้ใช้เองด้วยไม่ใช่แค่ฝ่ายตรงข้ามฮะ แม้แต่ผลลัพธ์ติดตัวของคุณก็จะถูกหยุดไปด้วย โอเค มีเพียงวิธีเดียวในการต่อสู้หลังจากที่ใช้ไอเทมนี้คือก็คือการต่อสู้ทางกายภาพหรือพูดอย่างก็คือการปะทะ ระยะของไอเทมค่อนข้างใกล้และเป้าหมายอยู่นอกเหนือจากระยะของธงจะใช้งานไม่ได้ ปกติแล้วหากเลเวลต่างกันถึง สามสิบ หรือสูงกว่าไอเทมนี้จะใช้งานไม่ได้ เลือดของคุณลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดของคุณยังไหลอยู่ โชคยังดีที่เลเวลไม่ได้ต่างกันมาก แล้วห้องนี้ก็ค่อนข้างเล็ก เพราะงั้นระยะไม่ใช่ปัญหา ผลลัพธ์ของไอเทมอยู่แค่ไม่นานแต่ว่านั่นก็จะพอละ จากนี้ไปผมจะใช้แค่อาวุธหลักของผม มีด และเอาชนะแกด้วยสกิลกายภาพล้วนๆเอง ฮะ แหวนไม่ทำงานนะ นี่ชอบของขวัญไหมล่ะ ฉันเตรียมไว้ให้นายโดยเฉพาะเลยนะ ดีละสิ ผลลัพธ์ของไอเทมจะถูกหยุดไว้ นี่คงมีธงงั้นเหรอ แต่ว่าแล้วไงเล่าผลลัพธ์อยู่ได้แค่ไม่นาน สมกับเป็นวีรบุรุษเขาอย่างใจเย็นอยู่ถึงผลลัพธ์ของไอเทมจะใช้การไม่ได้ แต่ถึงเขาจะคิดอะไรออก ก็สายไปแล้วล่ะ ผลลัพธ์ของไอเทมและสกิลที่ใช้ถูกหยุดไว้ไปชั่วขณะ อะไรกันน่ะนายไม่กลัวอยู่แล้วนี่ ผมคิดว่านายคือผู้รับคำสั่งอันดับสิบ อะไรนั่นซะอีก เอาล่ะงั้นผมขอเดานะ ว่าผลลัพธ์ของไอเทมตรงนั้นคงกำลังทำงานสินะ นายก็เลยได้เป็นแค่เศษกระดูก หืม ไม่เห็นเข้าใจเลย เพราะนายไม่มีธนู แต่นายก็ใช้แค่มีด โดยไม่ต้องบลิงก์ก็ได้นี่ แมวหน้าวีรบุรุษผู้รับคำสั่งอันดับสิบไม่สามารถเอาชนะผมได้ ด้วยสกิลมีดเปล่าๆงั้นเหรอเนี่ย โอ้ งั้นสินะ งั้นนายก็คงไม่ใช่นักฆ่าตัวจริงแน่ๆ งั้นสินะ ผมจะไม่ยอมให้เขายื้อเวลาไปเปล่าๆแน่ ผมจะต้องยั่วโมโหเขาอีก นายน่ะจะไม่ยอมโจมตีตอนธงนั่นทำงานสินะ นายควรจะทนไว้เพราะมันอันตรายสินะ อีกนิด อ่า ได้การละ ฉันรู้แล้วว่านายน่ะไม่ใช่ภาพลวงตาหรือผีจากอดีตอะไร เออ แล้ว มันแค่การเลียนแบบตัวปลอมที่มาหลอกฉัน นี่ ที่นี่จะเป็นสุสานของแก ย่า ได้ผลแฮะ เล่นเขาสักข้างเลย <laughs> ย่า ปิง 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 แง่ มาสิวะ วุช ย่า ฮะ อะไรกัน ย่า วิ ดันนี่แน่ มันอะไรนะ ทำไมฉันถึงช้าลงล่ะ เมื่อไม่นานมานี่ เจ้านี่เหมือนจะเสียเปรียบอยู่เลย อืม เจ้านี่มันอะไรกัน เขาแข็งแกร่งขึ้นได้ยังไง เราเพิ่งจะสู้กันไปเองนี่ เขาแข็งแกร่งขึ้นจากการต่อสู้ได้งั้นเหรอ ถ้าแบบเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันจะต้องถูกกลืนกินแน่ๆ เหมือนงูเหลือมเขมือบหนู ย่า จะให้เขาอ่านทางออกไม่ได้หรอก จะรีบไปไหนกันเล่า ย่า บ้าน่ะ อ่านการโจมตีของเขาไม่ออกเลยวะ ขวาซ้ายหรือว่าทางไหนกัน ย่า อืม ลมมันเลยน่ารำคาญชะมัด เตะกลางอากาศแทนการโจมตีปกตินี่นะ อืม นักฆ่ารู้ถึงความสำคัญของความแข็งแกร่งและสมดุลในระดับที่ครอบคลุม เพราะระดับของพวกเขา ถึงยังไงนี่มันโคตรจะไร้สาระเลย นี่เขาคิดว่าฉันจะไม่มีโอกาสได้สร้างระยะห่างได้เลยงั้นสินะ ถึงอย่างนั้นเขาคงจะกังวลเรื่องผลลัพธ์ของธงที่จะหมดเวลาในอีกไม่ช้าแน่ และเมื่อถึงตอนนั้นก็จบ และจะเป็นจุดจบของนายด้วย <laughs> อ่า ผมเพิ่งนึกออก ลืมบอกนะ นายจะเอาอยู่แน่งั้นเหรอ ฮะ อะไรนะ นี่ อืม นายจะไหวแน่งั้นเหรอ หยุดพูดจาไร้สาระนะ <laughs> แล้วนายจะเสียใจ ไม่ เขาใช้มันไม่ได้หรอก มันต้องเป็นกับดักสักอย่างแน่ ผมบอกว่าแล้วนายจะเสียใจถูกไหม อืม ไม่ นายคือ นายต้องเป็น ได้ยังไงนะ เฮ้อ อ้า ยะ อิ๊ว อ่ะ เอื้อ เอื้อ